อาณาจักรหริภุญชัย
อาณาจักรหริภุญชัย หรืออาณาจักรหริภุญชัย เป็นอาณาจักรมอญที่ตั้งอยู่ในบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันตำนานจามเทวี โบราณได้บันทึกไว้ว่า ฤๅษีวาสุเทพเป็นผู้สร้างเมืองหริภุญชัยขึ้นในปี พ.ศ. หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วทูลเชิญพระนางจามเทวีซึ่งเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรละโว้ขึ้นมาครองเมืองหริภุญชัยในครั้งนั้น พระนางจามเทวีได้พระภิกษุ นักปราชญ์ และช่างศิลปะต่างๆ จากละโว้ขึ้นไปด้วยเป็นจำนวนมาก
พระนางได้ทำนุบำรุงและก่อสร้างบ้านเมือง ทำให้เมืองหริภุญชัยนั้นเป็นแหล่งศิลปวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองยิ่ง ต่อมาพระนางได้ก่อสร้างนครขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง ให้เป็นเมืองที่สำคัญสมัยที่ปรากฏมีการใช้ภาษามอญโบราณ ในศิลาจารึกเมืองหริภุญชัย มีหนังสือของจีนสมัยราชวงศ์ถัง กล่าวถึงนครหริภุญชัยว่าอาณาจักรของสมเด็จพระราชินีนาถ
ต่อมา พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ พญามังรายมหาราช ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนา ได้ยกกองทัพเข้ายึดเอาเมืองหริภุญชัยจากพญายีบ้าได้ ต่อจากนั้นอาณาจักรหริภุญชัยจึงสิ้นสุดลงหลังจากรุ่งเรืองมา หกร้อยสิบแปด ปี มีพระมหากษัตริย์ครองเมือง สี่สิบเก้า พระองค์